สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของ Wanapa Danmark นะคะ วันนี้พี่ก็มาอยู่ในเมืองค่ะฮอสกิลเลอร์เนาะวันนี้ก็12 องศาค่ะทุกคน ถือว่าร้อนร้อนมากเลยสำหรับชาวเดนมาร์กนะคะ แล้วคุณจะเห็นว่าทุกคนอ่ะเขาออกมา ขายของหรือว่ามาเดินทานข้าวกันเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนเราหันไปดูกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนชาวบ้านก็จะใครที่มีไอ้สวนนะคะที่เขาปลูกไอ้ผลไม้อะไรที่ออกมาเร็ว หรือว่า มาก่อนหน้าอื่นนะคะเขาก็จะเอามาวางขายค่ะทุกคนทั้งผลไม้ทั้งมันฝรั่งแล้วก็ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เขามีอยู่ในสวนนะคะ เขาก็จะเอาออกมาวางขายให้คนเขามาดูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งอันเล็กอันใหญ่นะคะ ทุกคนแครอทหัวหอมกระเทียมนะคะ ที่สดๆเลยค่ะจากสวนเขาก็จะเอามาวางไว้อย่างนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ให้มานั่งกินนั่งชมแล้วก็มาซื้ออาหารสดๆค่ะ หรือว่าผักสดๆที่นี่นะคะ ทุกคน เขาก็จะมาวางขายอย่างนี้ค่ะ ทุกคนทั้งน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ ผลไม้ทุกอย่างค่ะ ทุกคนเขาก็จะเอามาวางไว้อย่างนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ขายให้กับบ้านที่เขาออกมาตากแดดค่ะ ทุกคนนะ ห้ามมาค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ เด็กๆก็จะออกมารับแดดกันอย่างนี้นะคะ เพราะ 12 องศานี่ถือว่าร้อนมากสำหรับพวกเขานะคะ ทุกคน แต่ว่าคนที่มีอายุบางคนเขาก็ยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่ค่ะ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยเขาก็ จะถอดเสื้อกันออกแล้วค่ะ เพราะว่าวิ่งเล่นไปนานๆเนาะทุกคนก็จะร้อนค่ะ ร้านอาหารก็จะออกมาขายกับข้าวหรือให้ขายกับข้าวข้างในค่ะ แต่ว่าคนที่ซื้อกับข้าวก็จะพากันออกมานั่งตากแดดหรือว่ามานั่งทานกันข้างนอกค่ะทุกคน ทุกคนจะเห็นว่าครึกครื้นมากค่ะวันนี้ เพราะว่าวันนี้แดดออกค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้แดดไม่ออกเลยทั้งน้องหมาทั้งไอเด็กเล็กเด็กแดงนะคะ ก็ดีใจค่ะที่ได้ออกมารับแดดเนาะหนุ่มสาวเขาก็จะไม่ค่อยไอใส่เสื้อผ้าเหมือนเราเนาะเพราะว่าเขาอะร้อนค่ะทุกคน แต่พี่ก็ไม่กล้าที่จะไปเข้าไป ไอถ่ายใกล้ๆเขานะ เพราะว่าพี่ก็กลัวว่าเขาจะไม่ให้เราถ่ายเนาะทุกคนเนาะเราก็ดูบรรยากาศรอบๆกันแล้วกันค่ะ แต่ว่านี่ถือว่าไอ้คนไอ้น้อยนะคะเพราะปกติแล้วนี่ถ้าหน้าร้อนจริงๆ คุณแทบจะไม่มีทางเดินตรงนี้เลยค่ะทุกคน และพอหน้าร้อนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำพุออกมาค่ะ แต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดน้ำพุพอออกมาก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนะทุกคน นะคลิปนี้พี่ก็ขอฝากอีกคลิปหนึ่งที่พากันเข้ามาในเมืองแล้วก็พี่ก็เลยปล่อยให้สองพ่อลูกเขาไปหาซื้อรองเท้ากันนะคะ พี่ก็เลยมาถ่ายคลิปที่บรรยากาศร้อนๆของเดนมาร์ก 12 องศาค่ะทุกคนนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย